ทุกคนดูครับ ดูที่จอ เออ ตรงนี้เนี่ย คือคำอ่าน คาราโอเกะ the third what time is it how much is the durian how many room are there แล้วก็ แล้วก็ which floor are you going to เห็นไหม ตามโจทย์ อ่านไม่ออก เชิญดูได้ ต่อมา ต่อมาประเด็นนี้ครับ ทุกคนดู ทุกคนเห็นแท่งนี้ปะ F E R N I A N ตัวเนี้ยหลายคนชอบสับสนว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวพิมพ์อะไร หลายคนหลายคนอ่านตัวเนี้ยอ่านว่าอะไรตัว L แต่จริงๆแล้วมันเป็นตัว I ใหญ่ครูเลยเขียนไว้ว่า ชื่อคนจะขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่เสมอ อย่างเช่น I A N I ตัวแรกคือ I ใหญ่ ตรงๆ ต่อมา ต่อมาประเด็นนี้ ต่อมาคำนี้ คำนี้ มันคือตัวเนี้ย ซึ่งครูอธิบายอย่างครบถ้วน one เดี๋ยวนะ ดูดูแท่งนี้กัน อธิบายเป็น one two three อันนี้คุ้นหู one two three หนึ่งสองสาม ต่อมา ถ้าเป็นลำดับ ถ้าเป็นลำดับ คือ first second third ต่อมา ครั้ง once twice thrice once แปลว่า หนึ่งครั้ง ตัวนี้อ่านว่าอะไร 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 ตัวเนี้ย อ่านว่าอะไร one อะไร อ่า อ่านว่า ออกเสียงพร้อมกัน one time two times three times times แปลว่าอะไร ถูกต้อง time ความหมายที่หนึ่งแปลว่าเวลา time ความหมายที่สองแปลว่า ครั้ง times แปลว่าครั้ง คราวนี้ คราวนี้ เมื่อกี้อ่ะ ตัวเนี้ย ไอตัวสระไอ ทอทหาร มอม้าสอเสือการัน มันน่าจะอ่านว่า times ใช่ป่ะ มันไม่น่าจะอ่านว่า time คือถ้า time มันก็ต้องอย่างนี้ดิ ทอทง สระอามอม้าบา อย่างเงี้ย time แต่ทำไมไอ้แบบเนี้ย ให้รู้ไว้ว่าอ่านว่า times ออกเสียงเหมือนตัวนี้เลย แล้วทำไมมันต้องแบบนี้ล่ะ ก็กลับไปเรื่องตัวเทียบ T ทอทหาร ตัว I สระ I ตัว M มอม้า S สอเสือ times times แปลว่าเวลา หรือแปลว่าครั้ง อันต่อมา ตัวนี้อ่านถ้าหนึ่งเท่า ไม่ค่อยเจอหรอก หนูจะเจอตัวนี้คำว่าเท่า ถ้าหนึ่งเท่าคือ single ถ้าสองเท่าคือ double สามเท่าคือ triple และสำหรับคนอ่านไม่ออก ครูมีตัวอ่านให้ ครูมีตัวอ่านให้ อันนี้ อันนี้ดูนะ ตัวเนี้ย คือเครื่องหมายคำถาม หลายคนชอบบอกว่า ไอ้เครื่องหมายเนี้ยคือเครื่องหมายงง หลายคนจะอ่าน หลายคนจะอ่านว่าเครื่องหมายงง เครื่องหมายงงจริงๆ มันคือคำว่า อ่านว่าอะไรตัวนี้ อืม อ่านว่าอะไร อืม อ้าว ออกเสียงพร้อมกัน questions questions question แปลว่าคำถาม นี่หนู ตัวนี้ไง ตัวนี้อ่านว่า question ตัวนี้อ่านว่าอะไร mark question mark questions ฮะ question mark เครื่องหมายคำถาม mark คำว่า mark หนูรู้จักรอย mark ไว้ป่ะ สมมุติรอย mark รอย mark เนี่ย นึกถึงหน้าห้อง หน้าห้อง หน้าตึกเนี้ย มันจะมีรอย mark ที่พื้น ประมาณเป็นรูปเท้า ประมาณว่าอย่าเดินเข้าใกล้ ให้เว้นระยะ ไอ้รอยที่พื้นนั่นน่ะ เขาเรียกว่ารอย mark อืม รอย mark mark คือเครื่องหมาย การ mark คือการทำเครื่องหมาย ตัวนี้อ่ะสรุปนะครับดูนะฮะ question mark แปลว่า เครื่องหมายคำถาม อันนี้ทวนให้ คิว แอนด์ เอ เคยเห็นทุกคนใช่หรือไม่ คิว แอนด์ เอ คือการ ถาม ตอบ อืม คำนี้อ่านว่า question คำนี้อ่านว่า answer Q นี่ไง Q นี่ไง A ใช่ และตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ช่วยเขียนทีลืมลืมเขียนคำนี้อ่านว่า อ่ะดูครับ ดูนะ คำศัพท์เพิ่มเติมข้อ A คำศัพท์เพิ่มเติมข้อ A เพิ่มเติมข้อ A มันก็คือ ครูไปเห็นคำคำนี้มาคำที่ครูทิมอยู่เนี่ย คำว่า time ก็อธิบายเพิ่ม คำว่า timeline timeline time แปลว่าเวลา line แปลว่าเส้น timeline คือถ้าแปลตรงตัว มันจะแปลว่า เส้นเวลา เส้นเวลาแปลว่าอะไรคือการเรียบเรียงเหตุการณ์ตามเวลา อ่ะ ครูเขียนเส้นเวลาให้หนูดู ครูเขียนเส้นเวลา ตอนนี้ศูนย์ ตอนนี้ตอนนี้เที่ยงคืน อ่ะตอนนี้ตีหนึ่งตอนนี้ตีหนึ่ง ตอนนี้ ตีห้า ตอนนี้ แปดโมงเช้า ตอนนี้ สิบสาม เป็นเส้นเวลามันคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหลัง เวลาเขาเขียนเวลาที่จะเรียงเหตุการณ์เขาจะเรียงเป็นไทม์ไลน์เป็นเส้นเวลา อย่างเช่น มีช่วงหนึ่งช่วงที่โควิดมาแรกๆคนที่ติดเชื้อเขาจะทำไม จะต้องรายงานว่าวันนี้กี่โมงอยู่ที่ไหน เพื่อสมมติอ่ะสมมติครูติดโควิด ครูติดโควิด แล้วครูมาสอนพวกเรา ครูก็จะเขียนว่าเวลา สิบสองสามสิบ ครูสอนนักเรียนป หก จำนวน ยี่สิบห้าคน ซึ่ง ยี่สิบห้า คนก็จะมีโอกาสติดโควิดณตอนนั้น ใช่ป่ะ ดังนั้นที่พูดมาก็คือจะบอกว่าไทม์ไลน์แปลว่า การเรียบเรียงเหตุการณ์ตามเวลาหรือแปลว่าเส้นเวลา อ้าวคำนี้อ่านว่าอะไรนะ ทุกคนดูครับคำนี้อ่านว่าอะไร อืม dead deadline line เขียนอะ line อย่างเงี้ย deadline deadline แปลว่า เส้นตาย line แปลว่าเส้น dead แปลว่าตาย เวลาครูออกสอบเนี่ย ต่อมาคำศัพท์เพิ่มเติมข้อ B ดูนะคำว่า เนื่องจากครูบอกว่าคำศัพท์เพิ่มเติมข้อ B มันเกิดจากทำไมครูจึงเขียนผลไม้ให้หนูท่อง เพราะว่าในโจทย์มันมีคำศัพท์เกี่ยวกับผลไม้ คือคำว่า ดูเรียน พอมีคำศัพท์ทุเรียนปั๊บ ผลไม้อื่นก็ต้องรู้สิ เริ่มจาก พะอ้าวอ้าวออกเสียงพร้อมกันครับ พาพายา มะละกอ อธิบายเพิ่มข้อ C อธิบายทำไม เพราะว่าในโจทย์มันมีคำนี้ are there มันมีคำว่า are there ครูเลยอธิบายทั้งหมด There is there is มีหนึ่งสิ่ง There are มีหลายสิ่ง There is เท่ากับ is there there are เท่ากับ are there ตัวอย่างเช่น มีแอปเปิลหนึ่งลูกกับมีแอปเปิลห้าลูก มีแอปเปิลหนึ่งลูก มีภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไร มี มีแอปเปิลหนึ่งลูกนี่คือมีกี่สิ่ง แอปเปิลหนึ่งลูกก็คือมีหนึ่งสิ่ง มีภาษาอังกฤษคือคำว่า there อะไร there is there is อะไร apple an apple มันแปลว่า มันแปลว่า มี แอปเปิ้ล หนึ่งลูก ต่อมาถ้าครูต้องการแต่งว่าแต่งประโยคว่ามีแอปเปิลหลายลูก ต้องแต่งประโยคจะแต่งได้ว่า there อะไร there are เพราะว่าแอปเปิลห้าลูกก็คือมีหลายสิ่ง มีแอปเปิล ห้าลูกห้าภาษาอังกฤษ ห้า ห้าภาษาอังกฤษคือคำว่า สะกดยังไงอะ F I V E Apple เติม S จบ นี่แหละมีแอปเปิลหนึ่งลูกกับมีแอปเปิลห้าลูกอย่าลืมเติม S ด้วย There is there are ต่างกันแค่นี้เอง ครูก็ถามเหมือนเดิม เวลาถามก็ถามแบบนี้ถามง่ายๆ There is อ่านว่าอะไรคำนี้อ่านว่าอะไรอ่านว่า there is there is แปลว่าอะไรมีหนึ่งสิ่ง อ่ะดูครับอธิบายเพิ่มข้อดี อธิบายเพิ่มเพราะอะไร เพราะมันมีคำศัพท์คำนี้หนึ่งคำ คือคำว่า floor คำว่า floor เป็นข้อดี ข้อดีตัวเนี้ย มีคำมาผมมาคำหนึ่ง คำว่า floor ครูก็เลยอธิบายแบบครอบคลุม floor ทุกแบบ F L อือ F L ภาพซ้าย หนูเห็นคำหนูเห็น F L ตรงนี้ป่ะ F L เห็นป่ะ เห็นนะ F L มันย่อมาจากคำว่า F L ตัวเนี้ยภาพซ้าย F L ย่อจากคำว่า floor floor แปลว่า พื้น F O L L ย่อเป็น F L ได้ เปิดฟอร์เต้นรำ เคยได้ยินใช่ป่ะพระเอกนางเอกเปิดฟอร์เต้นรำ เอาทุกคนดู อันนี้คือภาพซ้ายครูอธิบายภาพซ้าย อันนี้คือภาพ นี่ไอภาพตัวเลขแป้นนี้คือภาพซ้ายภาพขวา อันนี้อันไหนซ้ายไหนขวา ภาพซ้ายคือภาพไหน อันนี้คือภาพซ้ายภาพขวา ภาพซ้ายครูอธิบายไปแล้ว อธิบายเรื่อง เอฟ แอล นี่คือภาพซ้ายภาพขวา ภาพขวา หนูก็ดูฮะ ภาพขวา G G ย่อมาจาก ground ground แปลว่า พื้น อ่าเหมือนคำว่า background ถูกต้อง back ดูใครเคยได้ยินคำว่า background บ้าง background background ได้ยินมือถือใช่ป่ะ background อ่า ถูกต้อง background back ตัวนี้แปลว่าหลัง ground แปลว่าพื้น ตรงๆเลย background แปลว่าพื้นหลัง บางคนจะไปเจอ background ตัวย่อของมันคือตัวอะไร background ตัวย่อคือตัว B G background คือพื้นหลัง Y อ่ะ ต่อมาตัว B B B ตัวนี้ ย่อมาจาก B อ่ะคือลิฟต์ชั้น B ถ้าเรากดลิฟต์กดไปชั้น B B คือชั้นใต้ดิน แต่จริงๆแล้ว B อ่ะมันแปลว่า B จริงๆอ่ะมันแปลว่าคำว่า base base แปลว่า ฐาน base แปลว่าฐาน อ่ะ basic เคยได้ยินคำว่า basic ป่ะ basic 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 ก็คือพื้นฐาน ข้างล่างนั้น ไม่ถามแล้วกัน ถามแค่นี้พอ